นะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ทุกๆคนเลยนะครับ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะครับ
ได้ครับ
อ่า คราวนี้อันดับแรกก่อนเลยนะครับ เราวันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาต่อไปก็คือ สมการกำลังสองตัวแปรเดียว นักเรียนทราบอยู่แล้วนะครับว่า โรงเรียนเราจะปิดไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ก็คืออีกประมาณ สาม สัปดาห์ถึงจะเปิดมาเจอกัน ฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูชัดไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคนะครับ ฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ
ชัดครับ
ครูตั๊ดเป็นห่วงทุกๆคนเลย ทั้งในส่วนของสุขภาพแล้วก็การเรียนของนักเรียนนะครับ พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะทำความเข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเราเปิด สิบหก สิงหา สิบหก สิงหาใช่ไหม เราก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ หนึ่ง เดือนนิดๆ ก็จะเป็นการสอบปลายภาคภาคเรียนที่หนึ่งแล้ว นะครับ เห็นไหมทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก ฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังครับ
พร้อมอยู่
ค่ะ
โอเค
พร้อมอยู่
นะครับ ถ้างั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจฟังนะครับ และถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ให้นักเรียนสอบถามคุณครูได้เลยนะครับ แล้วหลังจากที่เราเรียนเสร็จกันวันนี้ ครูตั๊ดจะมีใบงานให้นักเรียนทำสองใบงาน ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะครับ เพราะครูตั๊ดจะดูในส่วนของความรับผิดชอบ ไอ้ส่วนของคะแนนไม่มีปัญหาหรอกนะครับ เพราะเดี๋ยวคะแนนครูตั๊ดจะทำแบบทดสอบอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่ที่ครูตั๊ดทำใบงานนี้นะครับ ให้ดูความรับผิดชอบเฉยๆนะครับ โอเค ครูตั๊ดจะเริ่มแชร์หน้าจอแล้วนะ ได้เห็นหน้าจอคุณครูหรือยังเอ่ยตอนนี้
เห็นแล้วครับ เป็นรูปรถ
โอ โอเค เป็นรูปรถเลย ความแรงของรถคันนี้เป็นกำลังสองกำลังเยอะเลยแหละ นะครับ อ่ะ คราวนี้ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ จริงๆแล้วนะครับกำลังสองนะครับกำลังสองก็คือโดยทั่วไปแล้วกำลังสองเราสามารถประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราเหมือนในภาพตรงนี้ก็คือการโยนลูกบาสนะครับ ก็จะเป็นในเกี่ยวของวิทยาศาสตร์พวกฟิสิกส์นะครับ ที่มีในส่วนของระยะเวลาและก็ความสูงนะครับ สิ่งที่ถึงบ่งบอกถึงกำลังสองก็คือตัวนี้ นะครับ นี่คืออะไร เขาบอกว่าความสูงก็ขึ้นอยู่กับสูตรตัวนี้นี่คือสมการความสัมพันธ์นะครับ และมันเกี่ยวยังไงกับสมการสมการกำลังสอง เพราะว่าสมการคือการที่มีเครื่องหมายเท่ากับ นอกจากสมการมีเครื่องหมายเท่ากับแล้ว เราใช้คำว่าสมการกำลังสอง นั่นก็คือเลขชี้กำลังตัวนี้มากที่สุดได้แค่เลขชี้กำลังที่เป็นสองเท่านั้น เราเลยเรียกว่าสมการกำลังสอง นักเรียนเข้าใจประโยคนี้ไหมครับ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเค อ่ะ คราวนี้นะครับ เรามาดูอันดับแรกเลย นี่คือความรู้ที่นักเรียนต้องเรียนมาแล้วตอนระดับชั้นมสอง แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้กับนักเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งพอถึงเนื้อหานะครับ เพราะ เพราะเดี๋ยวตอนนี้นักเรียนหลายคนครูตั๊ดเชื่อว่านักเรียนน่าจะลืมบ้างแล้ว เดี๋ยวจะทบทวนให้ นะครับโอเคนะอ่ะเรามาดูเนื้อหาของเราเลยสมการกำลังสองตัวแปรเดียวสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับสมการเหมือนที่ครูทัศน์บอกสมการคือการที่มีเครื่องหมายเท่ากับนี่ครับตัวที่บ่งบอกถึงการเป็นสมการคือการที่มีเครื่องหมายเท่ากับกำลังสองกำลังสองก็คือคล้ายๆกับเลขยกกำลังกำลังสองก็คือเลขยกกำลังตรงไหนเลขยกกำลังล่ะคือตรงนี้ครับนี่คือเลขยกกำลังแปลว่าสมการนั้นต้องมีเลขถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือต้องมีเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นสองที่มีเลขชี้กำลังเป็นสองถามว่าเป็นสามได้ไหมไม่ได้เป็นหนึ่งได้ไหมเป็นหนึ่งได้แต่จะไม่เรียกว่าสมการกำลังสองถ้าจะเรียกสมการกำลังสองเลขชี้กำลังที่มีที่มีเลขชี้กำลังมากที่สุดต้องเป็นเลขสองเท่านั้นบางคนบอกว่าครูขาแล้ว x ตัวนี้ x ตัวนี้เป็นเลขชี้เป็นเลขยกกำลังได้ไหมคะได้ครับ x ตรงนี้นะครับถ้านักเรียนเขียนจริงๆแล้วมันก็คือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขอะไรครับ x ตัวนี้มีเลขชี้กำลังเป็นเลขอะไรเอ่ย
หนึ่ง
ถูกต้องครับเก่งมากเลยใครตอบเอ่ย
โซดาครับ
โอเคเก่งมากครับ x ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คือ b x ยกกำลังหนึ่งซึ่ง bx ยกกำลังหนึ่งถ้า x ยกกำลังหนึ่งจำไว้เลยนะครับ x ยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ x เหมือนเดิมฉะนั้น bx ยกกำลังหนึ่งก็คือมีค่าเท่ากับ bx ปกตินะครับคราวนี้เรามาสังเกตนะครับว่าสมการข้อไหนบ้างที่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวอันไหนที่เป็นและอันไหนที่ไม่เป็นนะครับเรามาดูฝั่งที่เป็นก่อนมาดูฝั่งที่เป็นครับง่ายๆเลยก็คือฝั่งนี้เหมือนที่ครูตั๊ดบอกสมการกำลังสองแปลว่าต้องเป็นสมการอ่ะทุกข้อเป็นเครื่องหมายเท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับหมดเลยทุกตัวแปลว่าทุกตัวเป็นสมการคราวนี้สิ่งที่เราต้องดูต่อมากำลังสองอ่าเห็นไหมครับทุกตัวจะยกกำลังสองยกกำลังสองทุกตัวจะยกกำลังสองหมดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือฝั่งที่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวคราวนี้เรามาดูฝั่งที่ไม่เป็นบ้างทำไมฝั่งนี้ถึงไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับทั้งที่ทุกตัวเป็นสมการทำไมเอ่ยทำไมถึงไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับใครตอบคุณครูได้บ้างทำไม
เพราะไม่ยกกำลังสองค่ะ
ทำไมฝั่งนี้ถึงไม่เป็นครับ อะไรนะ
เขาไม่ยกกำลัง
ถูกต้องเก่งมาก เพราะไม่ยกกำลังสอง ตัวนี้ยกกำลังมากที่สุดคือยกกำลังอะไรครับ
หนึ่งครับ
ถูกต้องครับ ฉะนั้นข้อนี้เลยไม่เป็น เพราะเขาต้องบอกว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียว แต่มันยกแค่กำลังหนึ่งเลยไม่เป็น ตัวนี้เป็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็น นี่คือการสังเกตสมการกำลังสองตัวแปรเดียวแบบง่ายๆ นักเรียนเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
นักเรียนได้ยินเสียงคุณครู โอเค อ่ะ
ครับครับ
คราวนี้ งั้นครูตั๊ดถามตัวนี้ว่าเป็นไหม ข้อนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็นไม่เป็นเอ่ย
เป็นค่ะ
ข้อนี้เป็นไหมครับ
เป็นค่ะ
อ่า มีคนตอบว่าเป็น ใครตอบว่าไม่เป็นบ้าง ข้อนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับ
ไม่มี
เป็นหรือไม่เป็น
เป็น
เป็น
เป็น เป็นค่ะ
เฉลย ไม่เป็น
เป็น
ทำไมถึงไม่เป็นครับ ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ทำไมครูตั๊ดถึงเฉลยว่าไม่เป็นครับ
เพราะมันมี y หรือเปล่า
ถูกต้องครับเพราะข้อนี้มีตัวแปร
ต้องสมัคร
x กับตัวแปร y แปลว่ามีกี่ตัวแปรครับ
สอง
สอง ฉะนั้นก็เลยไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียว สาม y กำลังสองบวก y ลบ สาม y กำลังสองเท่ากับศูนย์เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับ เป็นไหมเอ่ย
ไม่
อ่า มีคนตอบว่าไม่เป็น มีใครตอบว่าไม่เป็นอีกบ้าง เอลิตา ทำไมเอลิตา เอ เสียงเอลิตาไหมเมื่อกี้ เสียงใครเอ่ยที่ตอบว่าไม่เป็น
สุนิสาค่ะ
ใครนะ ใครตอบว่าไม่เป็นนะครับ
สุนิสา
สุนิสาค่ะ
อ่าสุนิสา สุนิสาทำไมหนูคิดถึงคิดว่าไม่เป็นครับ
เพราะว่ามันมีหลายตัวแปรไม่ใช่ตัวแปรเดียว
เอ่อ ยังไม่ใช่คำตอบครับ ข้อนี้มีแค่ตัวแปรเดียวครับ
เอ๊ะ
คือ คือตัวแปร y ครับ มีแค่ตัวแปรเดียวครับ คือตัวแปร y เท่านั้นครับ สาม y กำลังสองก็มี y บวก y ก็คือ y ลบ สาม y กำลังสองก็ยังคงเป็นตัวแปร y ครับ แต่ทำไมข้อนี้ถึงไม่เป็นครับ ทำไมถึงไม่เป็นเอ่ย ข้อนี้ไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ
มันมียกกำลังสองสองตัวหรือเปล่า
มีกำลังสองสองตัวหรือเปล่า เอ่อ ถามว่าใช่ไหม มีโอกาสจะถูก ถ้านักเรียนสังเกตเห็น สาม y อ่ะครูตั๊ดขอเปลี่ยนสีตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน สาม y กำลังสองลบ สาม y กำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม y กำลังสองลบ สาม y กำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
Y กำลังสอง
อะไรนะครับ สาม วาย กำลังสองลบ สาม วาย กำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเฉพาะอันที่ครูทัศน์วงสีน้ำเงินตรงนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม วาย กำลังสองลบ สาม วาย กำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน
เท่ากับศูนย์หรือเปล่า
อ่าถูกต้องครับเท่ากับศูนย์ครับเพราะ สาม วาย ตรงนี้ก็คือเป็นบวกมีอยู่ สาม วายกำลังสองลบออกไป
อืม
สาม วาย กำลังสองก็เลยเท่ากับศูนย์ฉะนั้นข้อนี้จัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็น y เท่ากับศูนย์พอ y เท่ากับศูนย์
อืม
y เท่ากับศูนย์ตรงนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับเป็นไหมเอ่ยเป็นไหม
สมการกำลังสองตัวแปรเดียว
เป็นไหมครับพอได้ y เท่ากับศูนย์แปลว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
อ่าถูกต้องนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าทำไม สาม วาย กำลังสองบวก y ลบ สาม วาย เท่ากับศูนย์ลบ สาม วาย กำลังสองเท่ากับศูนย์ถึงไม่เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเพราะถ้านักเรียนจัดรูปใหม่ สาม วาย กำลังสองจะลบกับ สาม วาย กำลังสองจะกลายเป็นศูนย์ทันทีก็จะเหลือแค่ y กำลัง y เท่ากับศูนย์อย่างเดียวก็เลยไม่เป็นโอเคไหมครับโอเคไหมเอ่ย
โอเคครับ
อ่ะคราวนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนักเรียนตอบคุณครูนะว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมดูนะครับ สาม เค กำลังสองเท่ากับห้าลบ k เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมเอ่ยเป็นไหมครับนักเรียนตอบมาได้เลยครับตอบผิดตอบถูกไม่ว่ากันครับตอบได้เลยครับเป็นไหมเอ่ยเป็นไหมครับ
อืม ไม่
อ่ามีคนตอบว่าไม่เป็นใครตอบว่าเป็นบ้างอ่ะคนที่ตอบว่าไม่เป็นทำไมถึงไม่เป็นครับตอบคุณครูหน่อยเร็วทำไมถึงตอบว่าไม่เป็นเอ่ย
เพราะว่ามันมีลบเพราะว่ามันมีห้าหรือเปล่า
อ่าเพราะว่านักเรียนมองว่ามันไม่ได้เท่ากับศูนย์เหมือนตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านักเรียนครับเราอย่าไปมองแค่แบบนั้นให้นักเรียนมองแบบนี้ต่อครับให้นักเรียนก็ลองจัดรูปมันใหม่สิครับจัดรูปยังไงครับในเมื่อตรงนี้ด้านหลังของเราเป็นห้าลบ k ใช่ไหมเราก็ห้าลบ k มาไว้ฝั่งนี้เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับก็กลายเป็น สาม เค กำลังสอง ห้าจากด้านหลังเป็นบวกมาไว้ด้านหน้ากลายเป็นอะไรครับกลายเป็นอะไรเอ่ย
ลบ
อ่ากลายเป็นลบห้าลบ k จากด้านหลังลบ k มาไว้ด้านหน้ากลายเป็นเท่าไหร่ครับบวก k ด้านหลังก็จะกลายเป็นเท่ากับศูนย์คราวนี้จากสมการตรงนี้ครูตั๊ดถามว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือยังครับเป็นหรือยังเอ่ยเป็นแล้วเห็นไหมครับฉะนั้นเราอย่ามองแค่ตรงนี้อย่างเดียวให้นักเรียนลองจัดรูปครับให้ด้านหลังเป็นศูนย์เลยอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะศูนย์เท่ากับหกบวก
บวกเค
n บวก ห้า n กำลังสองอันนี้คือเลขหกนะครูตั๊ดถามว่าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับเป็นสมการกำลังสองตัวเป็นไหมเอ่ย
เป็นค่ะ
เป็น
ถูกต้องครับเป็นเก่งมากข้อนี้บางเป็นเก่งมากเลยนะครับนักเรียนอย่าไปตกใจนะเฮ้ยครูขาทำไมศูนย์มันอยู่ด้านหน้าคะนักเรียนครับศูนย์จะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ครับข้อนี้เป็น โอเคไหมนักเรียนเริ่มเข้าใจหรือยังครับว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวต้องเป็นลักษณะแบบไหนเข้าใจหรือยังครับ เข้าใจหรือยังเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคนะโอเค
เข้าใจครับ
นะครับนักเรียนต้องเข้าใจจริงๆนะไม่เข้าใจถามได้เลยอ่ะคราวนี้ นี่นะครับก็คือการที่เรามองเห็นการที่เราสังเกตเราพิจารณาว่าสมการที่เขาให้มาเป็นสมการกำลังสองตัวแปรนี้นั้นไหมอันดับแรกเราดูก่อนว่าเป็นสมการไหมสิ่งที่บ่งบอกถึงการเป็นสมการคือเครื่องหมายเท่ากับ ต่อมาเราดูเครื่องหมายเท่ากับแล้วให้ดูว่ากำลังสองให้เราดูว่าเลขชี้กำลังของเราเราจะเรียกว่าดีกรีตัวนี้เราเรียกว่าดีกรีนะครับ ให้เราดูว่าดีกรีของเราเป็นกำลังสองไหมถ้าเป็นกำลังสองแปลว่าเป็นหลังจากนั้นเรามาพิจารณาว่าสมการดังกล่าวนั้นมีแค่ตัวแปรเดียวไหม คำว่ามีแค่ตัวแปรเดียวไหมก็คือถ้ามีตัวแปร x ต้องมี x ทั้งหมด ถ้ามีตัวแปร y ต้อง y ทั้งหมดไม่ใช่มี x ด้วยมี y ด้วยมี z ด้วยแบบนั้นไม่ใช่ตัวแปรเดียวนี่คือการสังเกตอ่ะคราวนี้ นะครับ สรุปเลยสมการกำลังสองตัวแปรเดียวต้องอยู่ในรูปนี้ เท่านั้น รูปนี้รูปทั่วไปคืออะไรครับคือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ a คืออะไร b คืออะไร c คืออะไร a b c ก็คือค่าคงตัว ค่าคงตัวคืออะไรครับค่าคงตัวก็คือตัวเลขทั่วๆไปเลยครับตัวเลขทั่วๆไปเลยเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นลบสองลบสามลบสี่เป็นศูนย์ก็ได้แต่ตัว a ต้องห้ามเท่ากับศูนย์เท่านั้นนักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคอ่ะคราวนี้นี่คือการพิจารณาสมการกำลังสองตัวแปรเดียวทั่วๆไปเดี๋ยวจะมีใบงานลักษณะแบบนี้ให้นักเรียนทำอ่ะคราวนี้ เรามาดูคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันบ้าง บางข้อเขาจะให้คำตอบมาและให้พิจารณาดูว่าคำตอบนั้นน่ะพอเราแทนแล้วมันเป็นจริงไหมยกตัวอย่าง ปึ๊บ เช่นครูตั๊ดให้คำตอบมาว่า x กำลังสองบวก สองเอ็กซ์ ลบสามเท่ากับศูนย์ให้ลบสามเป็นคำตอบของสมการนี้ ให้ลบสามเป็นคำตอบของสมการนี้ครูตั๊ดอยากจะรู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงก็ง่ายๆครับให้นักเรียนแทนลบสามลงไปในสมการโดยเอา x ของเราอะครับแทนลงไปใน เอา x ของเราแทนด้วยลบสามนักเรียนเข้าใจไหมครับเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจนะฉะนั้น x กำลังสองก็จะกลายเป็นลบสามกำลังสองคือตัวนี้เพราะ x ของเราคือลบสามฉะนั้นลบสามทั้งหมดยกกำลังสองบวก สอง x x ของเราคือลบสามฉะนั้นก็แทน x ด้วยลบสามก็จะกลายเป็นบวก สองคูณอยู่กับลบสามลบสามตัวหลังของเรายังเหมือนเดิมอ่ะเราก็มาดูต่อเลยครับลบสามทั้งหมดกำลังสองลบสามทั้งหมดกำลังสองหมายความว่าไงหมายความว่าลบสามคูณลบสาม ลบคูณลบได้บวกสามคูณสามได้เก้าฉะนั้นลบสามกำลังสองเลยได้เท่ากับ เก้า โอเคนักเรียนเข้าใจตรงนี้ไหมครับเข้าใจไหมเอ่ยนักเรียนเงียบเข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
เข้าใจครับ
นะครับ
เข้าใจค่ะ
อ่าคราวนี้ในส่วนของตัวต่อมาเลยบวกสองคูณกับลบสามบวกสองคูณกับลบสามบวกคูณลบได้ลบสองคูณสามได้หกฉะนั้นบวกสองคูณกับลบสามก็ได้ลบหกลบสามตัวหลังเหมือนเดิมอ่ะเราเริ่มมาทีละตัวเลยครับตัวที่กูตัดวงตรงนี้นะเก้าลบหกได้เท่าไหร่ครับเก้าลบหกได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าลบหกได้เท่าไหร่ครับ
สาม
ค่ะ
สาม
เก้าลบหกได้สาม สามลบสามได้
สาม
ศูนย์
ศูนย์ฉะนั้นในเมื่อศูนย์เท่ากับศูนย์แปลว่าสมการนี้เป็นจริง
ศูนย์
ในเมื่อสมการนี้เป็นจริงนั่นหมายความว่าลบสามเป็นคำตอบของ สมการ x กำลังสองบวก สอง x ลบสาม เท่ากับศูนย์เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
ครับ
โอเคอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่ ตัวอย่างตรงนี้นะ คราวนี้ครูตั๊ดอยากจะรู้ว่าสี่เป็นคำตอบของสมการตัวนี้ไหมครูตั๊ดอยากจะรู้ว่าสี่เป็นคำตอบของสมการลบสอง x กำลังสองบวก แปด x เท่ากับศูนย์ไหม ครูตั๊ดก็แทน x ด้วยสี่ครูตั๊ดแทน x ด้วยสี่นะครับอ่ะเราก็เริ่มตัวเลขเลย อ่า x กำลังสองตัวนี้ก็คือสี่ยกกำลังสองบวก แปด x x ของครูตั๊ดก็แทนด้วยสี่ โอเคครูตั๊ดเริ่มคูณทีละตัวนะ สี่กำลังสองครูตั๊ดคิดเฉพาะสี่กำลังสองก่อน สี่กำลังสองได้เท่าไหร่ครับ สี่ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่นะสี่ยกกำลังสองได้ไหร่ครับ
แปด
หกค่ะ
สี่สี่
อืมสี่ยกกำลังสองได้หก
เอ้ย
สี่สี่สี่สิบหก
สี่ยกกำลังสองได้แปด ได้เท่าไหร่นะครับ
สิบ
หก
สี่สิบหก
สิบหก
หกค่ะ
ถูกต้องสี่ยกกำลังสองได้สิบหกลบสองคูณกับสิบหกได้เท่าไหร่ครับ
หก
ลบสามสอง
ลบสองคูณกับสิบหกได้เท่าไหร่ครับ
ลบสามสอง
ถูกต้องครับได้ลบสามสิบสอง โอเค ตัวหน้าเราได้แล้วเรามาดูตัวหลังต่อครับ แปดคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบสอง
สามสิบสองได้ตัวหลังเลยฉะนั้นลบสามสิบสองบวกสามสิบสองได้เท่าไหร่ครับ ลบสามสิบสองบวกอ่าได้ศูนย์ถูกต้องครับฉะนั้นศูนย์เท่ากับศูนย์เป็นจริงไหมครับเป็นจริงไหมเอ่ยเ
ศูนย์
ครับ
ป็นจริงในเมื่อเป็นจริงดังนั้นเราเลยสรุปว่าสี่เป็นคำตอบของสมการของ สี่เป็นคำตอบของสมการลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์โอเคนักเรียนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ครับ
เข้าใจนะอ่ะคราวนี้งั้นให้นักเรียนลองคิดให้ครูตัดหน่อย
เข้าใจค่ะ
ลองคิดให้ครูตัดหน่อย ครูตัดอยากจะรู้ว่าจากสมการ สมการไหนล่ะสมการนี้ไงที่ครูตัดกำลังจะเขียน ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x ลบ เดี๋ยวนะ ลบสิบ เท่ากับศูนย์ครูตัดอยากจะรู้ว่า ลบสองเป็นคำตอบของ สมการข้อนี้ไหมครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบสิบเท่ากับศูนย์ครูตัดอยากจะรู้ว่าลบสองเป็นคำตอบของสมการข้อนี้ไหมครับนักเรียนช่วยครูตัดคิดหน่อยเร็ว ครูตัดทำยังไงเอ่ย
แทน x แทน x ด้วยลบสอง
ครูตัดทำยังไง อะไรนะ
แทน x ด้วยลบสอง
ถูกต้องครับก็จะกลายเป็นห้าวงเล็บอะไรเอ่ย
ลบสอง
ลบสองกำลังสองบวกด้วย
ลบสอง
x ของเราคือเท่าไหร่ครับ
ลบสอง
ลบสองก็ไม่มีปัญหาก็ลบสองปกติลบสิบเท่ากับศูนย์อ่ะเรามาเริ่มดูตัวเลขก่อนตัวหน้าสุดก่อนลบสองกำลังสองได้เท่าไหร่ครับลบสองกำลังสองลบสองกำลังสองได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่นะ
สี่
ลบสี่
ได้ลบสี่หรือได้สี่คะ ได้ลบสี่หรือสี่
สี่ครับ สี่
อ่าได้สี่ครับเพราะลบสองกำลังสองก็คือลบสองคูณลบสองลบคูณลบได้บวกสองคูณสองได้สี่ สี่คูณห้าได้เท่าไหร่ครับ
สี่ห้ายี่สิบ
อ่าได้ยี่สิบอ่าคราวนี้เราได้ตัวหน้าแล้วอ่ะเรามาดูตัวนี้บ้างอุ้ยเครื่องหมายมันซ้อนกันทำยังไงอะมีทั้งบวกมีทั้งลบทำไงครับทำไงเอ่ยมีทั้งบวกมีทั้งลบทำไงครับทำไงเอ่ยเราต้องให้เหลือแค่เครื่องหมายเดียวครับทำไงครับต้องเอา
ยี่สิบ
คูณค่ะ
เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบมาทำอะไรกันครับ
คูณ
อ่าถูกต้องครับบวกคูณลบได้
ลบ
บวกคูณลบได้ลบถูกต้องฉะนั้นก็กลายเป็นยี่สิบลบสองลบสิบเท่ากับศูนย์อ่ะเรามาดูครับยี่สิบลบสองได้เท่าไหร่เอ่ย
สิบแปด
ยี่สิบลบสองได้สิบแปด สิบแปดลบสิบได้เท่าไหร่ครับ
แปด
ได้เท่าไหร่นะ
แปด
ฉะนั้นครูตัสถามว่าแปดเท่ากับศูนย์ไหมครับ
แปด
ไม่อะ
ไม่
ไม่เท่า ฉะนั้นครูตัสถามว่าลบสองเป็นคำตอบของสมการ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองบวก x ลบสิบเท่ากับศูนย์เป็นไหมเอ่ย ลบสองเป็นคำตอบไหม
ไม่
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 ไม่เป็นโอเค
ไม่
ขออีกสักหนึ่งตัวอย่าง หนึ่งตัวอย่างสุดท้ายในวันนี้ ในวันนี้นะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับศูนย์ ถ้าครูตัดแทน x ด้วยลบสอง ลบสองเป็นคำตอบของสมการข้อนี้ไหมครับ เป็นไหมเอ่ย
ไม่เป็น
อ่า ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นนะ เราลองมาดูเลย ทำไมถึงไม่เป็น เพราะ x กำลังสองตรงนี้ก็คือ ลบสองกำลังสอง อ่ะ ลบสองทั้งหมดกำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
สี่
สี่ สี่คูณสี่ได้เท่ากับสิบ
หก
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 สิบหกไม่เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นลบสองไม่เป็นคำตอบของสมการข้อนี้ โอเค โอเคไหมเอ่ย
โอเค
โอเคค่ะ
อ่า ครูตั๊ดหยุดแชร์หน้าจอแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ นักเรียนเข้าใจสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมครับ เข้าใจขึ้นไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
โอเค
เข้าใจ
เอาจริงๆนะ เข้า เข้า เข้าใจจริงนะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นในวันนี้นะครับ ครูตั๊ดก็จะสอนให้จบแค่คำตอบของสมการ สมการกำลังสองตัวแปรเดียวก่อนนะครับ ก็คือให้นักเรียนรู้จักก่อนว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเป็นแบบไหน แล้วก็วิธีตรวจสอบว่าคำตอบข้อนั้นเป็นคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะสำหรับวันนี้ครูตั๊ดขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครมีข้อสงสัยไหม มีไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีแล้ววันนี้ไว้แค่นี้นะครับ
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับฝัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฝันดีครับ
สวัสดีครับไอบอลหน้าตูด
สวัสดีครับ